สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำบวชฟักทองให้แม่กินนะคะ ซึ่งแม่เป็นเบาหวานนะคะ ก็จะใส่กะทิลงไปนะคะ กะทิมันเป็นไขมันดีนะคะ เพราะฉะนั้นกินได้นะคะ ก็ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ ก็เดือดแล้วนะคะ ก็เอาฟักทองลงไปเลย ฟักทองต้มไว้แล้วนะคะ เพราะว่าเผื่อจะได้แบบ ไม่ต้องเสียเวลาทำนานเกินไปนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ เนี่ย ทำแป๊บเดียวนะคะ หั่นแล้วต้มฟักทองไว้นะคะ แล้วเราก็เติม หญ้าหวานนะคะ แทนลงไปนะคะ อ่าสองซองพอแล้วหวานแล้วนะคะ ลดแก๊สนิดนึง แล้วก็ใส่เกลือชมพูนะคะ สักหน่อยนะคะ แค่นั้นเองเลยนะคะ ชิมรสชาติแล้วนะคะ อืม ไม่เค็มเกินไปนะคะ ได้กลิ่นเกลือนิดๆนะคะ แล้วก็หวานนิดหน่อยนะคะ โอเคสำหรับคนเป็นเบาหวานกินได้นะคะ